น้องๆตั๊กแตนนะครับ 17 วัน 17 วันนะครับ ก็เริ่มโตวันโตคืนกินเก่งมาก ชอบใบกล้วยนะครับ ชอบใบกล้วย สำหรับหญ้านะครับหญ้าในสวนนี้ ก็มีเนเปีย หญ้าเนเปีย หญ้ากินนี่ รูซี่ แล้วก็หญ้าพันธุ์ธรรมชาตินะครับหญ้าพันธุ์ที่ใบใหญ่ๆต้น ใบใหญ่ๆอวบๆหญ้าพันธุ์ธรรมชาติเยอะมากนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยกิน ชอบที่สุดก็คือใบกล้วยนะครับ ใบกล้วยกินเก่งมากเลย นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ฟาร์มตั๊กแตนเล็กๆนะครับ นาแต่แบงมุกดาหารครับ